สวัสดีเพื่อนๆอีกครั้งครับ วันนี้มาพบกับช่อง Fullframe Outdoor อีกเช่นเคยครับ วันนี้ผมมีมีดอีกหนึ่งรุ่นครับเพื่อนๆที่จะมา นำเสนอเพื่อนๆได้รับชมกันในวันนี้ครับ ก็วันนี้เป็นมีด ตัว ตัวนี้ครับผม เพื่อนๆคุ้นๆกันไหมครับ บางท่านอาจจะเคยเห็นมาบ้าง ผ่านตามาบ้าง ตัวนี้คือมีด เอ่อ FBIQQ ครับ มาพร้อมกับซอง Kydex พร้อมกับที่ล็อกเข็มขัด สวยๆแบบนี้ครับเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้เรามาดู ตัว FBIQQ ตัวนี้เป็นการผลิตจากประเทศจีน ตัวนี้จะไม่มีโลโก้ติดมานะครับ แต่ว่าสเปคเดียวกัน กับที่วางขายอยู่ทั่วๆไปอาจจะเคยเห็นบน Lazada Shopee แต่ของแท้จริงๆที่นำเข้าจากอเมริกา ผมว่ามันค่อนข้างหายากแล้วครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็ มีแต่ของจากจีนเท่านั้น ตัวนี้สเปคเหล็กครับ ตัวนี้เหล็ก สี่สี่ศูนย์ เหล็ก สี่สี่ศูนย์ ความแข็งอยู่ที่ ห้าสิบแปด เอส อาร์ ซี ครับเพื่อนๆ ตัวนี้ เป็น full tank เป็นมีด ติดกันเลย เป็นมีดใบตาย มันมาพร้อมกับด้าม จี สิบ จี สิบ ก็เป็นวัสดุที่ ทนทาน ตัวท้ายมีดก็มีรูร้อยเชือกครับ รุ่นนี้ แล้วก็มากับซอง Kydex สำหรับเพื่อนๆที่ต้องการใช้งานในระยะยาวนะครับ ผมแนะนำมากเลย เหล็ก สี่สี่ศูนย์ จะใช้งานได้อย่างยาวแน่นอน ทำไมเหล็ก สี่สี่ศูนย์ มันถึงดีล่ะครับ ก็เพราะว่า มันไม่เป็นสนิมนั่นเองครับ เพื่อนๆใช้งานในระยะยาวก็ มั่นใจได้เลยว่า ตัวมีดมันจะไม่ขึ้นสนิม และมันก็จะดูแลรักษาได้ง่ายนั่นเองครับ ตัวดูมาดูตัวซองกันบ้างครับ ซอง Kydex ซอง Kydex มีดที่มาพร้อมกับซองแบบนี้ครับ มันคุ้มค่าแน่นอนอยู่แล้ว ตัวซองด้านหลังก็จะมีล็อกหนึ่งล็อกแบบนี้ครับ คลายล็อกออกก่อน แล้วก็ บีบเปิด ใส่เข็มขัดได้เลยตรงนี้ แล้วก็ปิดปั๊บ แล้วก็ล็อกคืน ตัวนี้จะล็อกง่ายครับ อ่า วัสดุ Kydex ตัว Kydex ก็เป็นที่นิยมสำหรับ นำไปทำฝักมีดอยู่แล้วนะครับ เพราะมันสวยแล้วก็ทนด้วย สำหรับตัวมีดมีขนาดอยู่ที่ครับ ยี่สิบ เซนหรือ แปด นิ้วเท่านั้นเองครับเพื่อนๆ แล้วก็ความคม คมมีดจะอยู่ที่ สิบ เซนหรือ สี่ นิ้ว ตัวด้ามจะอยู่ที่ เก้า เซนครับ หรือ สาม นิ้วครึ่ง ความกว้างของใบมีดอยู่ที่ สามจุดสี่ เซน สามจุดสี่ เซน สันจะหนาอยู่ที่ สี่จุดสอง มิลลิเมตร ก็ FBIQQ รุ่นนี้ ผมขายอยู่ที่ แปดร้อยห้าสิบ บาทครับ จัดส่งฟรี รุ่นนี้ได้มาก็ไม่เยอะครับ เพื่อนๆท่านใดที่สนใจก็สามารถ แอดไลน์ ทักไลน์ร้านได้เลยครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปอีกเช่นเคย แปดร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้น สำหรับท่านใดที่ต้องการเก็บปลายทางก็ ก็จะมีค่าบริการเพิ่มอีก ห้าสิบ บาท ราคานี้ราคา แปดร้อยห้าสิบ บาทครับ ถือว่าเป็นมีดที่คุ้มค่า คุ้มราคาเลยทีเดียว ทำไมผมถึงบอกว่ามันคุ้มค่าคุ้มราคาครับ สำหรับเพื่อนๆที่ต้องการใช้งานในระยะยาวเนี่ย ผมแนะนำเลยครับ ตัว ตัวนี้ครับ มีดที่ผม สั่งซื้อมาเช่นกัน ตัวนี้เป็นมีดจากเหล็กซับเก้า ข้อเสียหลักๆของเหล็กซับเก้านะครับ มันจะ มีความแข็งแกร่งก็จริง แต่ว่ามัน จะเกิดสนิมแบบนี้ได้ อันนี้ผมใช้งานแค่ครั้งเดียวเอง ล้างแล้วก็เสียบไว้แล้วก็มันก็ จะเกิดสนิมแบบนี้ครับ เหล็กซับเก้า หากเพื่อนๆชอบงานสไตล์นี้ก็อย่าได้พลาดเลยครับ ตัวนี้ มีดสวยๆคุ้มๆ และ ใช้งานทนทาน เดี๋ยวเรามาลองดูความคมของตัวนี้กันบ้างครับ เดี๋ยวดูความคมกันดีกว่าครับ ก็ ความคมมันไม่ต้องห่วงอยู่แล้วครับเหล็กสี่ สี่ศูนย์ ความคมไม่ต้องห่วงอยู่แล้ว มันประทับใจอยู่แล้วครับแกะออกมาจากฝักนี่ใช้งานได้เลยครับ การดูแลรักษาง่าย ก็สำหรับคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมีมีดมารีวิว ให้เพื่อนๆได้รับชมกันอีกนะครับก็อย่าลืมติดตามชม ช่อง Fullframe and Outdoor ด้วยครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ